ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง
อะไร
ต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
ผมว่าไม่ไม่มีอะไรอะช่วงนี้พี่พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง คือแบบแล้วผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ
อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
อ่ะจริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมว
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอะ แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่าไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย
เออ
ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
เออแต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขาบอกเลย
คนบอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่สัน
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่พี่สันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอเขามีแบบกริ้งกลางมาเลยอ๋อ
ใช่ครับ มีก็มีไลน์มาส่งมาแซวอะไรเงี้ย บอกว่าไปไปไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
แล้วตอบกลับไปว่าอะไรคะ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
จริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
ออกมาหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้าง
นัดกันออกไปกินข้าวไปไปห้างเงี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะ
แต่จริงมันลืมไปว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่อยู่กรุงเทพ ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะคุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
โอ้ โหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว
เออ
ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่า ด่าด่าด่าที่บอกว่าบอกให้พี่
โอ้
ว่าเราว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
เออ ความสัมพันธ์กับซันนี่ยังไง
เออความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
ตัดพ้อเหรอตัด